สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเรา Billy Channel อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้พวกเราไม่ได้มากางเต็นท์วันนี้เราจะมา unbox กันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวขอตัวไปเอาก่อน นี่ค่ะทุกคน แบรนด์ Camp Design เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรค่ะทุกคนไปต้องขออนุญาต unbox กันที่นี่เลย
ระวังกรีดโดนผ้านะ
ว้าว พร้อมใช้งานมากเลยแค่เด้โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีสกรีนที่กระเป๋าด้วยนะ และสิ่งที่เราจะมา unbox ก็คือ เปิดมานะคะก็จะเจอนี่เลยทาร์ปโอ้ยเขามีโลโก้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นเสาทาร์ปเดี๋ยวมาดูก่อน
อยากจะบอกว่าเราไม่เคยแกะใช้เลยนะ
ใช่
ใครที่สังเกตคลิปของเราที่ผ่านๆมา คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราใช้ทาร์ปของ Camp Design
แล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วย เพราะว่าเขาเพิ่งจะผลิตทาร์ปมาค่ะทุกคน
อืม
นี่หูแท่งใหญ่มาก เสาใหญ่มากค่ะ นี่
เสาก็เป็นเสาอลูมิเนียม
ใช่
เฮ้ยสีสวยนะสีสวย
หูสวยอ่ะ แล้วก็โห
เชือก
เขาจะมีเชือกมาให้ค่ะทุกคน มัดใหญ่มากเขารวมมาให้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยใหญ่มาก
เออ เส้นใหญ่
นี่แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสมอนะคะ มาดูสมอบกของเขากันบ้าง นี่
อ่า
โห ให้สมอยาวมาด้วยนะ
เป็นสมอแบบสมอใหญ่อย่างดีเลย ขนาดน่าจะประมาณ
ใช่
สามสิบ เซนได้
สามสิบเซน
อ่า
นะคะทุกคนป่ะประมาณนี้ อันนี้เราจะเก็บไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาร์ปของ Camp Design จะเป็นยังไงค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปลงมือกางกัน เดี๋ยวเราจะมาต่อเสาทาร์ปกันนะคะ เสาทาร์ปเขาจะมีบอกเป็นตัวเลขบอกเลย
อ่า
ว่าเราจะปรับเท่าไหร่ แค่นี้ไม่พอนะคะทุกคน ไอตัวเสาต่อเขาจะมีไอ้นี่ไว้ให้ด้วยเหมือนเป็นขีดตรงกลาง
มีขีด
เอาไว้ให้เราสังเกตง่าย ๆว่า อ๋อ ถ้าเราเจอขีดนะ ก็คือจะเป็นจะเจอตัวล็อกแบบนี้
คือจะเป็นปกตินะ ก็ต้องมาหมุนนะ มาหมุนหา
ใช่หมุนหา ว่าอยู่ไหน
อืม ให้ตรงรู
แต่อันนี้ก็คือสังเกตง่ายมากทุกคน
เนี่ย
ด
ข้อดีเลย
ูดิ ใช่
เห็นไหม จะมีขีดให้เราดู
ใช่ค่ะไปะเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันก่อนค่ะ
โอ้
เธอสูงไหมปะสูงไหมปะสูงเกิน
งั้นลดลงมา
โอ้ย โอ้ย มันจะยึดไหววะเนี่ย
เอาก่อนดิ พี่จับไปป่ะหนูตอกป่ะ ไหวป่ะ อ่ะจับปีกมา ตรงไหน
เนี่ยเอาให้มัน balance กับเนี่ย พอ ฝั่งนี้มันก็จะอ้วนฝั่งนี้ก็จะแฟบ
ลมอ่ะ
มัน มันคือทรงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลมมันแรงอ่ะ เธอดูดิโคตรหนักอ่ะ โคตรหนักอ่ะ
หนักเลย ลมแรงอ่ะ
เออ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับสำหรับนี่เลย Black Tarp tc น้องใหม่ของแบรนด์ Camp Design ค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าทาร์ปอันเนี้ยจะมีจุดพิเศษอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้าแคนวาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อผ้าเดียวกับตัวเต็นท์เลย
ใช่
เนาะสำหรับใครที่ใช้เต็นท์ Camp Design นี่มาจัดได้เลย
อ่า อยากจะบอกว่ากันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทนแรงดึงนะไม่ว่าจะลมแบบสะบัดแรงขนาดไหนก็
ใช่ เนี่ยลมแรงมากเลยนะทุกคนนะคะ
เอาอยู่
แล้วก็นี่จุดเด่นนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นโลโก้
โลโก้
Camp Design
อ่า
สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตาไก่ให้ทุกมุมเลย
ใช่ ทรงมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนๆดู
ใช่ เพราะว่าลมแรงมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดูดิ
มันจะแฟบข้างหนึ่งแล้วก็พองข้างหนึ่ง
แต่เอาอยู่นะนิ่งเลยนะ
เอาอยู่เอาอยู่แต่แค่ทรงมันไม่ค่อยสวยเพราะว่าลมแรง
อ่า แล้วก็มาดูเสากันบ้าง เสาจะเป็นเสาอลูมิเนียมหนาสามมิล
อลูมิเนียม ข้อดีของอลูมิเนียมก็คือมีน้ำหนักเบา
ใช
แล้วก็แข็งแรง
่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ที่เราปรับอยู่เป็นความสูงที่ที่ต่ำที่สุดเลยก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะต่ำสุด
ต่ำสุด สองสามศูนย์
อ่าสองเมตรสามสิบ
อ่า
ความสูงสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่
สูงสุดจะอยู่ที่สองเมตรแปดสิบ
อืม
ตอนนี้เราปรับที่ต่ำสุดสองเมตรสามสิบ คือยังไม่ถึงเลยนะทุกคน แล้วก็ลมแรงแต่เอาอยู่มากๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนเชือกก็จะเป็นเชือกเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเหมือนเชือกเต็นท์ที่เราเคยใช้ของแบรนด์นี้
อ่า
จุดเด่นแบรนด์นี้ก็เชือกใหญ่อีกเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ไอตัวล็อกเชือกเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้บักเอฟเลยเพื่อนๆตัวใหญ่มาก
อืมเชือกอันนี้นะคะ ในส่วนของทาร์ปเขาจะให้มาแค่แปดเส้น แต่ว่าแปดเส้นจะมีสองเส้นที่ใช้หัวท้ายก็คือจะเป็น
เส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกัน
ก็คือเส้นเดียวจะเป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยเพื่อนตั้งแต่สมอข้างนี้ขึ้นไปแล้วก็โค้งแล้วก็พันแค่ตรงนั้นแล้วก็ลงมาตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราก็จะใช้สองเส้นแล้วก็มาผูกต่อกันตรงนั้น
นี่แบบนี้ อ่า
เออแล้วก็จะดึงแล้วก็จะเก็บมันเสียเวลา
ใช่ อันนี้เขาก็เลยปรับให้เป็นเส้นเดียวเพื่อแบบสะดวกในการใช้งาน
อ่า ใช่
ง่ายๆเลยนะคะ อ่า ขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคน สี่เมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบ ทุกคนอยากบอกว่าถ้ามาแบบเป็นกวนใหญ่ๆ
อ่า
หรือว่ามากันทั้งครอบครัวได้เลยอ่ะ
ด้านฝั่งเนี้ยนะจะเป็นสี่เมตรห้าสิบ
อ่า
ส่วนด้านฝั่งเนี้ยเวลากางปีกรวมกันอ่ะมันจะเป็นห้าเมตรห้าสิบ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถดึงเชือกได้ด้วย
อ่า
ตรงกลางสองข้างสามารถดึงเชือกได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ดึงเชือกเนาะ เราว่าอันเนี้ยมันก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ เชือกเราก็จะเหลือสองเส้น มันก็จะใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน หุยเรามาสองคนดูใหญ่มากเลยนะ
ก็ เดี๋ยวรอให้ลมเบาหน่อยแล้วเราค่อยมาปรับหน่อยให้มันแลดูสวยๆนิดนึงเนาะ
อ่า ใช่ตอนนี้ลมแรง
มันจะโค้งๆนิดนึงตอนนี้เพื่อนๆ
อ่า ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทาร์ป Black Tarp พี ซี ของ Camp Design ก็สามารถเข้าไปสอบถามในเพจ Camp Design ได้เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเอง
สี่พันห้าร้อย บาททุกคนคุ้มมากเลยนะคะ
เฮ้ยคุ้ม จริงๆบางคนบอกว่าทำไมมันแพงกันอย่าลืมนะว่านี่คือผ้าแคนวาส
ใช่
อ่าซึ่งเอ่อกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ข้อดีของผ้าแคนวาสคือไม่ร้อน
กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ร้อน
แล้วก็มีความหนาแล้วที่นี่ก็ประกันยาวนานมาก
อ่า ใช่ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ขอฝากทาร์ป Camp Design ไว้ด้วย จริงๆอ่ะ เราซื้อมาใช้ แต่ว่าเราอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ ของที่เรานำมาใช้ทุกอย่างก็คือที่เราแนะนำเราอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันดีจริงๆค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เรามากับน้องใหม่ Camp Design ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มีคลิปหน้าค่ะ จะเป็นเต็นท์ Camp Design ตัวใหม่ค่ะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะเอาเต็นท์อะไรมาให้ทุกคนชมมารีวิวกันค่ะ สุดท้ายฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน เต็นท์ Camp Design น้องใหม่ ไป